คุณหมอสิทธาลิขิตนุกูลเนี่ยก็นั่งดูการให้สัมภาษณ์ของสองผัวเมียเอาภาพตอนเช้าขึ้นมาก่อนนะฮะอย่างที่บอกตอนสองผัวเมียนั่งให้สัมภาษณ์รอบเช้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะเมียเนี่ยก็คือน้องเตยเนี่ยไม่พูดเลยนะฮะแต่ทางด้านของน้องเตยเนี่ยจะมีปฏิกิริยาก็คือนิ่งเงียบมองต่ำ วันนี้เราถามคุณหมอกอล์ฟถอดภาษากายเตยดูหน่อยฮะว่าลักษณะของเตยเนี่ยบางคนด้วยความเคารพว่า เขาคิดกันนะฮะเตยยอมรับผิดจริงหรือเปล่า สำนึกจริงๆหรือเปล่ากับเรื่องที่เกิดขึ้น ลักษณะภาษากายของเตยฮะที่หมอกอล์ฟมองเนี่ยนะฮะเป็นยังไงไอซ์
คือเขาบอกว่าเป็นการแสดงความรู้สึกผิดที่เธอยกมือไหว้แล้วก็ทุกอย่างคือเธอทำตามสามีที่นั่งอยู่ข้างๆทั้งหมดเลยฮะ เขาบอกว่าเสมือนเรื่องที่พูดผ่านสื่อเนี่ยเขาบอกว่าคือรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นอันนี้ตัวของหมอกอล์ฟวิเคราะห์ออกมา
มองต่ำนะฮะการมองต่ำมันบอกถึงความอึดอัดใจที่หมอกอล์ฟกำลังพูดการยกมือไหว้ก็คือเขารู้สึกผิดและลักษณะของคนน้ำตาคลอเนี่ยก็คือน่าจะเสียใจส่วนฝั่งสามีบ้างก็คือคุณนัทเป็นยังไงบ้าง
สามีก็มีการกระพริบตาอยู่บ่อยครั้งฮะหันไปมองด้านข้างบ้างอันนี้คุณหมอบอกว่ามีความคิดวิตกกังวลแล้วน้ำเสียงที่เวลาเขาพูดกับสื่อมวลชนเนี่ยมีลักษณะคือสั่นเครือฮะความรู้สึกน่าจะเป็นรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างจริงใจแล้วก็มือเนี่ยคือคุณหมอก็สังเกตนะฮะว่าเอ๊ะไม่ได้อยู่นิ่งเลยอยู่ไม่นิ่งตลอดมือเนี่ยแสดงออกถึงความรู้สึกเสียใจฮะอันนี้เป็นภาษากายที่คุณหมอลองวิเคราะห์ดูฮะ
เริ่มจากสามีก่อนนะครับ สามีเป็นคนที่พูดกับสื่อนะครับ แล้วก็ มีการแสดงความรู้สึกผิดโดยการยกมือไหว้ขอโทษนะครับ แล้วก็มีการใช้ความคิดหรือค่อนข้างวิตกกังวลเยอะด้วยการที่มีการแสดงการหลับตานะครับ หลับตาหรือว่าหันไปข้างๆบ้าง เหมือนกับมีจังหวะนิ่งบางจังหวะนี่คือกำลังคิดแล้วก็กำลังวิตกกังวลอยู่นึกคำพูดอยู่นะครับ แต่น้ำเสียงนี่มีอาการสั่นเครือด้วยนะครับ คือขอโทษในสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นในการที่แถลงสื่อออกไปนะครับ รวมไปถึงขอแถลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทีหลังนะครับแล้วก็เสียใจอย่างจริงใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่ามือไม้ไม่ได้อยู่นิ่งเลยนะครับ มีการขยับตามการพูดหลังจากที่หลับตาไปสักพักหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนในคลิปเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยเห็นภรรยาพูดอะไรนอกจากหลับตาแล้วก็ก้มลงไหว้เนี่ยนะครับตามสามีนะครับ มีก้มหน้าทำตาปริบๆนะครับ นิ่งๆนะครับ เหมือนกับว่ามีอะไรที่อึดอัดใจเล็กๆน้อยๆแต่ว่ายังไม่ได้พูดยังไม่ได้ ดูลักษณะของความคิดจากการพูดของเขานะครับ เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอตอนที่แถลงอีกทีว่าความคิดลึกๆของเขาเป็นยังไง ความคิดเขาเรียบเรียงเป็น step หรือว่าสับสนหรือว่ามีปัญหาอะไรทางสุขภาพกายและสุขภาพจิตหรือเปล่าต้องวิเคราะห์ต่อไปหลังจากที่ได้ฟังเขาแถลงกับสื่อนะครับ
คุณครับคุณหมอกอล์ฟสิทธาลิขิตนุกูลนะครับเจ้าของเพจหมอสตอรี่ถ้าคุณผู้ชมสนใจเรื่องหมอหรือเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับชีวิตของเราเนี่ยสุขภาพลองกดติดตามนะฮะจริงๆเราก็ถามข้อมูลคุณหมอบ่อยมากขอบคุณมาก